ดังนั้นการที่เราสำเร็จ อะไรก็ตาม มันเป็นเพราะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรม พระผู้มีพระภาคจึงตรัสว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม สัตว์โลกไม่ได้เป็นไปตามการดลบันดาลของใคร นะไม่มีใครดลบันดาลใครให้เป็นอะไร แต่กรรมเป็นผู้บันดาล นะและกรรมก็คือผืนนาคืออารมณ์ที่เราไปคิด พอเราคิด เรื่องการขโมย แล้วเราไปทำตามความคิดก็คือเราทำตามกรรม นะแล้วผลลัพธ์เราเป็นยังไงโดนจับไหมโดนจับติดคุกนั่นแหละกรรมของเราแล้วล่ะนะไม่มีใครมายัดเยียดให้เราหรอก ดังนั้นเวลากรรมไม่ดีเกิดขึ้นพระองค์ให้รีบทิ้ง โดยพระองค์อุปมาเหมือน เรากำลังมีไฟลุกไหม้โพลงเสื้อผ้า หรือไฟไหม้ผมบนศีรษะ เธอต้องใช้ฉันทะวายามะอุสาหะอุโสลหีปฏิวานีสติสัมปชัญญะอย่างแรงกล้า ต้องใช้ฉันทะคือความพอใจวายามะคือความเพียร อุสาหะคือความพยายามอุโสลหีคือความเพียรอย่างแรงกล้าอปปติวานีคือความเพียรอย่างไม่ถอยกลับสติสัมปชัญญะ เพื่อละอกุศลนั้นเสียโดยด่วน ดังนั้นเวลาไฟไหม้ลุกโพลงเสื้อผ้าเราเราต้องใช้ความเพียรพยายามทุกอย่างเพื่อจะดับไฟใช่ไหม หลักเดียวกัน ถ้าอกุศลเกิดขึ้นในจิตของเราเราต้องใช้ความเพียรทุกวิถีทางรีบดับมันให้ไว เพราะ เรากำลังได้พบอันเป็นอบายแล้ว แล้วเวลาตกไปในอบาย ไม่มีอบายถาวรก็จริงเรามีโอกาสสิ้นกรรมและได้เกิดมาเป็นมนุษย์อีกครั้ง แต่มันนานมาก ความนานขนาดไหนพระองค์บอกว่า เกวียนที่บรรทุกเมล็ดงาของชาวโกศลเมตรา20ขาลี บรรทุกเมล็ดงาเต็มหมด เรานึกถึงเกวียนที่บรรทุกเมล็ดข้าวเปลือกของชาวนาก็ได้ ทุก100ปีบุรุษหยิบเอาเมล็ดงาออก1เมล็ด ทำอย่างนี้ไปทุก100ปีพออีก100ปีก็หยิบออกเมล็ดหนึ่ง จนกระทั่งหมดทั้งเล่มเกวียนเมล็ดงาหมด ความพยายามเท่านี้1ส่วนอัพพุทธนรกยังไม่สิ้นไปดีเลย นับปีไม่ไหวเลยโยมอยู่กันนานมาก อัพพุทธนรกเป็นนรกที่ตื้นที่สุด ลึกลงไปพระองค์บอกว่าอายุ20เท่าของชั้นแรกชั้นที่2อายุ20เท่าของ นะชั้นต่อมาไล่ลงไปเรื่อยๆ20เท่าจนถึงปทุมนรก